องค์การอนามัยโลกเผย 7 นิสัยที่ทำให้สมองพัง ถ้าไม่อยากให้สมองถูกทำลายต้องเลิกด่วน ไปดูกันครับว่ามันมีอะไรบ้าง สวัสดีครับ ผมพีท พีรวัตรจากเพจลืมป่วย เพจที่จะทำให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันครับ และผมจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆในทุกสัปดาห์นะครับก่อนที่ทุกคนจะไปฟังสาระดีๆในวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงสมองของเรา เพื่อนๆคงรู้ดีกันแล้วใช่ไหมครับว่าสมองคืออวัยวะที่สำคัญที่สุดในร่างกาย และสมองมีน้ำหนักมากกว่า 1 กิโลกรัม ถึงจะมีน้ำหนักมากแต่สมองก็เปราะบางกว่าที่คิดครับ พฤติกรรมของเพื่อนๆอาจทำร้ายให้สมองพังลงเร็วกว่าเดิมได้ กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็อาจจะสายเกินไปแล้วครับ สมองพังที่ผมพูดถึงก็คือสมองเสื่อม สมองทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ อาจหลงหลงลืมลืมจนไปถึงขั้นเป็นอัลไซเมอร์ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากสมองพังไวเหมือนเครื่องยนต์ที่สนิมเกรอะก็ต้องงดพฤติกรรมทั้ง 7 อย่างที่ผมจะบอกต่อไปนี้ ไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง พฤติกรรมแรกที่ควรเลิกนะครับคือการละเลยมื้อเช้าครับ หลังจากที่ร่างกายพักผ่อนมาทั้งคืน ร่างกายจะต้องการกลูโคสซึ่งเป็นน้ำตาลที่ร่างกายดูดซึมไปเป็นพลังงานได้เร็วที่สุด เมื่อไม่กินข้าวเช้าระดับน้ำตาลในเลือดก็จะต่ำลงทำให้สารอาหารต่างๆถูกส่งไปเลี้ยงสมองได้อย่างไม่เต็มที่ ยิ่งไม่กินข้าวเช้าบ่อยมากเท่าไหร่ สมองก็ยิ่งขาดสารอาหารมากขึ้น ส่งผลให้เสื่อมสภาพลงเรื่อยๆนั่นเองครับ พฤติกรรมที่ 2 ที่ควรเลิกก็คือการปล่อยตัวเองให้อ้วน ถ้าน้ำหนักตัวมากโรคก็จะถามหามากเหมือนกันครับ เมื่อเราอ้วนไขมันและคอเลสเตอรอลก็อาจจะไปอุดตันในกระแสเลือดทำให้การไหลเวียนของออกซิเจนแย่ลง สารอาหารที่มีประโยชน์ก็จะถูกส่งไปยังสมองได้น้อยลงครับ มีงานวิจัยปี 2012 ที่เผยแพร่ในวารสาร Neurology ซึ่งทำการติดตามอาสาสมัครกว่า 6,000 คนในวัย 50 ปี ผลวิจัยออกมาครับว่าสมองของคนอ้วนเสื่อมไวมากกว่าคนผอมถึง 22% เลยครับ พฤติกรรมที่ 3 คือการสูบบุหรี่ บุหรี่คือตัวทำลายสุขภาพเบอร์ต้นๆเลยก็ว่าได้ สารนิโคตินในบุหรี่นั้นออกฤทธิ์ทำลายระบบประสาทและสมอง และยังทำให้เสพติด เมื่อสูบบุหรี่ครั้งหนึ่งเพื่อนๆอาจจะติดและทำลายสมองซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้ครับ และที่สำคัญบุหรี่ยังทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตัน ซึ่งทำให้เส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบตันได้ ไม่ใช่แค่สมองพังนะครับ อาจตายได้เลยนะครับจากรายงานของ King's College London ก็ได้พบว่าบุหรี่ทำลายความทรงจำ การเรียนรู้ การวิเคราะห์ และยังส่งผลเสียต่อระบบอื่นๆอีกด้วย เพราะสารพิษในบุหรี่จะถูกพาไปตามกระแสเลือด และไปแตะอวัยวะทุกส่วนเลยครับ พฤติกรรมที่ 4 นอนไม่พอ เวลาเพื่อนๆนอนดึกหรือไม่ได้นอนก็จะรู้สึกปวดหัวเฉื่อยชาหรือไม่ตื่นตัวใช่ไหมล่ะครับ นั่นเป็นสัญญาณจากสมองที่บอกให้รู้ว่าสมองต้องการพักผ่อนเหมือนกันครับ หากเพื่อนๆนอนไม่พอระบบความจำก็จะเสียหายลงเรื่อยๆ และจะเกิดผลระยะยาวจนถึงขั้นเส้นเลือดในสมองตีบได้นะครับ ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าสมองมีสารเฉพาะที่ถูกหลั่งออกมา ให้ขจัดขยะในสมองในช่วงที่เพื่อนๆนอนหลับ เมื่อนอนไม่พอขยะและสารพิษก็จะถูกอัดแน่นอยู่ในสมอง อัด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 จนตูม สมองก็พังในที่สุดครับ ฉะนั้นควรนอนให้ได้วันละ 6-8 ชั่วโมงนะครับพฤติกรรมที่ 5 นอนคลุมโปง อาจฟังดูไม่น่าเชื่อนะครับ แต่การนอนคลุมโปงเนี่ยจะทำให้อากาศไม่ถ่ายเท ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในผ้าห่มก็จะสูงขึ้น แต่ออกซิเจนกลับลดลง เมื่อสูดหายใจรับแต่แก๊สที่ไม่ดีเข้าไปทั้งคืน สมองจึงได้รับผลเสียหายเต็มๆ ทำให้สมองเสื่อมเร็วขึ้นครับ สำหรับใครที่ติดนอนคลุมโปง เพราะนอนไม่ค่อยหลับ ผมแนะนำให้ใช้ผ้าปิดตาดีกว่าครับเพราะความมืดจะทำให้เพื่อนๆง่วงได้เร็วขึ้น และยังเว้นจมูกให้เพื่อนๆได้หายใจสะดวกรับออกซิเจนซึ่งดีต่อสมองได้เพิ่มขึ้นครับ พฤติกรรมที่ 6 ที่ควรเลิกครับ คือการใช้สมองหนักๆตอนไม่สบาย ไม่สบายก็ว่าแย่แล้วนะครับ แต่ยังฝืนทำงานหรือคิดเรื่องหนักๆยิ่งแย่ไปกันใหญ่ เวลาไม่สบายสมองอาจเข้าสู่สภาวะสมองล้า ซึ่งปกติเกิดจากความเครียด การพักผ่อนน้อยหรือการจ้องหน้าคอมเป็นเวลานาน เมื่อสมองล้าก็จะปวดหัวไม่มีสมาธิจดจ่อกับงาน ความจำระยะสั้นแย่ลง ความคิดสร้างสรรค์ที่เคยมีก็จะหายไปด้วย ยิ่งฝืนทำงานมากเท่าไหร่ สมองก็จะทำงานหนักยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆ ก็จะส่งผลให้สมองเสื่อมได้ครับ เพื่อนๆจึงต้องพักผ่อนตอนไม่สบาย เพราะถ้าเพื่อนๆยังฝืนทำงานต่อ นอกจากงานที่ออกมาจะไม่ดีเท่าไหร่แล้ว ยังทำร้ายสมองด้วยครับ พฤติกรรมสุดท้ายก็คือการอยู่คนเดียวมากเกินไป บางคนอาจชอบอยู่คนเดียว เพราะไม่ต้องรอใครไม่ต้องวุ่นวาย แต่ถ้าอยู่คนเดียวมากเกินไป ก็มักจะเกิดความเหงา และความเหงานี่แหละครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้สมองพังได้ คณะวิจัยจากมหาลัยบริแฮมยังในสหรัฐอเมริกาชี้ให้เห็นว่าคนที่มีความเหงาและความรู้สึกโดดเดี่ยวเป็นเวลานาน มีโอกาสตายสูงกว่าคนทั่วไปมากถึง20%เลยครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเมื่อร่างกายเหงา ร่างกายจะเข้าสู่สภาวะเครียดทำให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนความเครียดและอะดรีนาลีน ซึ่งส่งผลต่อสมองด้านกระบวนการการรับรู้ ยิ่งเหงานาน สมองก็จะพังลงเรื่อยๆ แถมยังทำให้ภูมิคุ้มกันจิตใจแย่ลง ดังนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองเหงานาน ออกไปใช้เวลากับคนอื่นบ้างนะครับ และทั้งหมดนี้คือ 7 พฤติกรรมที่ต้องหยุดทำถ้าไม่อยากให้สมองพังครับ สรุปกันอีกครั้งนะครับ 1. ละเลยมื้อเช้า 2. ปล่อยตัวให้อ้วน 3. สูบบุหรี่ 4. นอนไม่พอ 5. นอนคลุมโปง 6. ใช้สมองหนักๆตอนไม่สบาย และ 7. อยู่คนเดียวมากเกินไปครับ หากเพื่อนๆอยากให้สมองอยู่กับเราไปนานๆ ก็ต้องเลิก 7 นิสัยนี้ให้ได้นะครับ เพื่อนๆอยากมีสุขภาพที่ดี ไม่เจ็บไม่ป่วยกันใช่ไหมล่ะครับ ยังมีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้อีกมากมายที่ผมจะมาแบ่งปัน อย่าลืมกดติดตามเพจลืมป่วยทั้งใน Facebook และ YouTube จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้ส่งต่อสิ่งดีๆไปให้คนที่คุณรักกันด้วยนะครับ เพราะผมอยากเห็นเพื่อนๆมีสุขภาพที่ดีครับ แล้วเราจะลืมป่วยไปด้วยกัน สวัสดีครับ